ทีนี้อยากให้พี่แพรวให้กำลังใจหรือว่ามีอะไรจะพูดไหมคะสำหรับคนที่อยู่ในยุคสมัยนี้วีรู้สึกว่าในยุคสมัยเนี้ยคนเราเจอปัญหาที่ท้าทายมันมีความหนักของเรื่องต่างๆเขาอาจจะท้อใจง่ายกว่ายุคก่อนๆหรือเนื่องด้วยสื่อโซเชียลหรืออะไรทุกอย่างบางครั้งเวลาที่เราเห็นข่าวเนี่ยเราอาจจะหดหู่ใจมีปัญหาที่บ้านมีความท้อใจแล้วอยากล้มเลิกกับชีวิตง่ายค่อนข้างจะง่ายอย่างเงี้ยค่ะพี่แพรวมีอะไรที่อยากจะพูดกับบรรดาคนที่ท้อใจทุกข์ใจหรือขาดความหวังอย่างนี้บ้างคะบ้างไหมคะ
คือข่าวดีในวันนี้
ใช่แล้วข่าวดีเพื่อทุกคน
<laughs> มันก็จะมี ทริคอยู่ในไบเบิลอีกเหมือนกันซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีแบบอาจจะเป็นสดุดีก็ได้เนาะหรือจะเป็นบทความไหนก็ได้ในนั้นลองดูดีๆมันจะมีพูดอยู่แล้วเลย
ค่ะ อืม อืม
ว่า ให้เราเตรียมตัวไว้สำหรับในปัจจุบันในยุคปัจจุบันที่คนเราบางทีเนี่ย
อืม อืม
จะเน้นที่หาเงินกันมากขึ้น
อืมค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราค่อนข้างจะลืมความเปราะบาง
ค่ะ
ในหัวใจของแต่ละคนเมื่อเหนื่อยล้า
อืม
แล้วก็ยิ่งเวลาเราขอผสมไปด้วยเลยกับที่เราไปเรียนมาที่ทำไมเรารู้สึกว่าพอเราไปยิ่งไปเรียนอ่ะเราจะได้ยินจากคำจากอาจารย์ที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะแต่เขาจะพูดว่าพระเจ้าสร้าง
อืม ค่ะ อาเขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอคะ
พูดคำว่าพระเจ้าสร้างแน่บ่อยมาก
ว้าว ค่ะ
บ่อยมากๆคือมันเป็นกลไกของการกำจัดความเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งร่างกายของเราอ่ะมัน เป็นไปได้ยังไงที่มันทำงานสื่อกันทั้งหมดและพอดีขนาดนั้นทีเนี้ยอย่างที่พระเจ้าเตือนมาอยู่ในไบเบิลอยู่แล้วและมีวิธีการด้วยว่าให้เรารับมือยังไง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็พี่แพรรู้สึกว่า พวกนี้ถ้าเราได้อ่านจดหมายรักอันนั้นจริงๆบางคนอาจจะ
อืม
ยากอาจจะยังไม่เคยรู้จักพระเจ้าเลยหรืออาจจะรู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำแต่ยังไม่เคยเข้าไปอ่านไบเบิลเลย
อืมค่ะ ค่ะ ยังไม่เคยศึกษาแบบจริงจังใช่ไหม่
ใช่ ใช
ค่ะ
ก็บางครั้งอ่ะ ถ้าเราอ่ะฟังจากแค่ว่าใครช่วยเราอ่านเฉยๆแต่เราอ่ะไม่ได้อ่านจดหมายนั้นเองอ่ะ
อืม อืม
บางทีพี่แพรรู้สึกว่าลองดูลองเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยน
อืม
mindset บางอย่างที่ว่าอุ๊ยเอาปากกาไฮไลท์ที่สีสวยๆ
อา
มาขีดเพื่อให้มันน่าสนใจที่แค่หนังสือน่ารักมาทำให้เรา
ค่ะ เลือกสิ่งที่ชอบสีที่ชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันเป็นแรงบันดาลใจในการเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ
ก็ดีแต่พี่แพรแค่รู้สึกว่าสำหรับพี่แพรอ่ะพี่แพรก็คิดเพราะว่าได้ทริคมาจากพี่คนหนึ่งที่เคยได้ไปพอเขาพูดอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยได้เยอะเลยคือ เราแค่คิดว่าอันเนี้ยคือจดหมายรักจากใครสักคนหนึ่ง ที่ในเนี้ยจะเตือนเราในทุกรูปแบบในทุกปัญหาที่เราจะเจอเลยในชีวิตอะ
อืม ค่ะ
เราเชื่อไหมในทุกปัญหาจริงๆ
อืม
ในทุกก้าวของเราอะที่เราเจอปัญหาที่เราว่าเราไม่เคยเจออะ
อืม
แต่อยู่ในนั้นอยู่แล้วและพร้อมสูตรแก้ไขให้เราด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ใช่แก้ไขอย่างเดียวปลอบใจเราต่ออีกต่างหากอะไรเงี้ยมาเป็น combo set เลยในนั้นพี่พารู้สึกว่า
อืม ค่ะ
อันที่อยากจะบอกทุกคนมากๆเลยคือของขวัญก็คือของขวัญคือจดหมายรักในเล่มนั้นเนี่ยไบเบิลเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนน่ะลองตั้งใหม่
อืม อืม
แล้วลองเปิดดูจดหมายรักอันนั้นแล้วอ่านไปเรื่อยๆทีละ step
ค่ะ
ในทุกๆวันหรือบางคนมีแอปพลิเคชัน
อืม
ในโลกที่น้องบอกว่ามันก้าวไปเร็วมากคนก็จะเจออะไรเร็ว
ค่ะ ใช่โลกออนไลน์ใช่ไหมคะอืม
แน่นอนพระเจ้าก็ไปอยู่ในออนไลน์เหมือนกัน
ค่ะ
พระเจ้าก็อยู่ในออนไลน์เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวนี้มีฟังด้วยใครที่มองไม่เห็นตาบอด
อืม อาใช่มีเป็น audio เป็นพระคัมภีร์
audio ฟังได้อีกต่างหากนะคะ
ค่ะ
นี่เรารู้สึกว่า อันเนี้ยลองเปิดไปในแต่ละวัน
อืม
บางคนเริ่มรู้จักพระเจ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงสุ่มเลยค่ะเหมือนกล่องสุ่ม
อืม อา
เปิดไปมานาประจำวันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วลองดูว่าส่วนใหญ่แล้วอะสำหรับพี่แพรวนะ ตรงกับวันนั้นพอดี หรือไม่ก็
อืม
ป้องกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเราสามารถเอาไปใช้ได้ทันเวลา
อืมใช่ๆมันส่งตรงมาจากพระเจ้าเลยเนาะ
ใช
ค่ะก็ท้ายที่สุดนี้อยากให้พี่แพรวพูดถึงเรื่องของคำว่าข่าวดีสักหน่อยค่ะอยากจะรู้ว่าสำหรับพี่แพรวเนี่ยเวลาได้ยินคำว่าข่าวดีอะอะไรคือคำว่าข่าวดีจริงๆในชีวิตของพี่แพรว
่ ข่าวดี ข่าวดีจริงๆข่าวดีจริงๆคือพี่แพรวรู้สึกว่าการที่ได้มารู้จักพระเจ้าอ่ะ
ค่ะ ข่าวดี อืม
คือข่าวดีสำหรับพี่แพรวเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันค่อนข้างจะเคว้ง
อืม
ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีครบหมดแล้วแหละ แล้วก็หามาได้ด้วยตัวเองเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำว่าเหนื่อยจังอยู่
อืม ค่ะ
แต่ทั้งที่ปัญหาน้อยกว่าตอนนี้
ค่ะ
หลายล้านเท่า
อืม
จากที่ผ่านมาวันนั้นนะที่ยังเมาแหงอ่ะเราไปโบสถ์อ่ะก็คือไม่มีปัญหาอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่รู้จักพระเจ้าในวันนั้นอ่ะ
อืม
วันนี้เราเพิ่งมาเจออ่ะ
อืม
ไม่แน่ใจว่า พี่แพรวอาจจะแบบป่านนี้ได้เป็นโรคอะไรไปแล้วก็ได้เพราะปัญหาที่เจอในแต่ละวัน
อืมอาจจะรับมือได้ไม่ดีเท่าทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วทุกวันนี้บางทีบางคนน่ะ
อืม
ก็มีคำว่า toxic เร็วมากๆสำหรับทุกอย่างเนอะไอคนนี้ก็ทำไมคนนี้
อืม
toxic ฉันไม่คบแล้ว
ค่ะ
ความอดทนน้อยลง
อืม
แต่ว่าพี่แพรรู้สึกว่าเราอยู่กับพระเจ้าอ่ะเรารู้ว่า เฮ้ยบางอย่างมันก็ไม่ใช่ toxic แต่ความรักของเราอ่ะมันคือการที่เราก็ต้องอดทนและเข้าใจกันด้วยแต่อย่าลืมอันนึงที่พระเจ้าก็สอนมาคู่กันเลยก็คือว่ารักเพื่อนบ้านให้กับเหมือนกับ
อืม ค่ะ เหมือนรักตัวเอง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นน่ะมันยังจะมีอันเนี้ยมา balance ทำให้เราอ่ะไม่ได้ถูกรังแก
อืม
ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
บอกแล้วว่าเนี่ยคือข่าวดีที่เราเข้าใจในเรื่องความรักความอดทนเข้าใจอะไรมากขึ้นแม้บางครั้งการเป็นคริสเตียนอ่ะเพราะเราก็ไม่ใช่พระเจ้ามันแน่นอนว่าเราไม่สมบูรณ์อยู่แล้วเราถึงต้องอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเนาะการที่มาอยู่กับพระเจ้าอ่ะทำให้เรารู้สึกว่าในโลกใบนี้ที่ทุกคนอ่ะบอกว่าการทำอะไรที่ดีอ่ะมันเฟกแต่ในขณะเดียวกันอ่ะเรามาอยู่กับพระเจ้าเรารู้สึกว่าความจริงก็คือความจริงถ้าเราทำดีด้วยความจริงไม่ต้องกลัวใครให้ใครบอกว่าทำไมต้องอยากเป็นคนดีก็เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเราก็พูดไปเลยว่าเราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเราไม่ได้อยากเป็นแบบเหมือนที่แบบโอ้ยฉันต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันคนชอบฉันที่ฉันมีเงินหรือฉันอะไรเงี้ยเราอยากไม่ต้องมานั่งคิดด้วยซ้ำว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าเราเป็นแบบนี้แล้วเรายังคงยึดมั่นในหลักคำสอนของพระเจ้า
อืม
ก็ทำให้เราเป็นเหมือนเขาเรียกเป็นเกราะป้องกัน
ค่ะ
ชีวิตของเราเป็นเหมือนของขวัญชิ้นโบแดง <laughs> ชิ้นโบแดงจากพระเจ้าเลยสำหรับเรื่องนี้ที่ทำให้เราทั้งแข็งแกร่งแล้วก็มีความอ่อนโยนในตัวมากขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ได้มากซะทีเดียวอะแต่ มีมากขึ้นและดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ได้เลยค่ะก็นี่นะคะทุกคนคือประสบการณ์ของพี่แพรวคณิตกุลค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แพรววันนี้ได้ประโยชน์มากๆขอพระเจ้าอวยพรนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เช่นกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ